สวัสดีครับ นี่ วันนี้เล่นกับลูกสาวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเชื่องแล้วนะฮะ ป้อนนมทุกวันนะครับ หันดูหน่อยหันดูหน่อยหันดูหน่อยเร็ว นี่นะครับ เริ่มเชื่องแล้ว เริ่มติดแล้วนะครับ จะเข้า3 เดือนแล้ว เนี่ยกินนมนะครับ มัน 4-5 ครั้ง ให้เขาอยู่อย่างเงี้ยตลอดนะครับ หนูชื่อถุงเงินนะครับ ก็เป็นความสนุกนะครับ เพลิดเพลินหลังเลิกงานเนาะ หลังทำโน่นแล้วก็กลับมาก็มาเล่น อย่างเงี้ยให้เขาคุ้นเคยนะฮะให้เขาคุ้นเคย เนี่ยตัวเล็กๆเลยนะขนอุ่นๆนะครับ มันก็จะเดินอยู่อย่างเงี้ยครับ จริงๆไม่ได้เดินเล่นนะเขาพยายามจะกระโดดไปอีกจุดหนึ่งยังโดดไม่ได้นะครับ ตัวชูกะนะครับชูก้าหรือกระรอกบินอันนี้ตั้งชื่อให้น้อง ชื่อน้องว่าถุงเงินนะฮะหนูชื่อถุงเงินนะฮะ ฝากด้วยนะคะ ถุงเงินค่ะ นะครับ <laughs> ก็เล่นกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ โอเคนะครับนะก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อาหารมานะ FC กันแล้ว นี่นะครับ FC นะครับ นี่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย